ก็มาจอดพักรถ ไปไม่ถูก พัทยาใต้พัทยาเหนือพัทยากลางอะไรมันถึงก่อนกัน
หน้าทิศใต้ไปตามถนนพระตำหนักเข้าสู่ราชวรุณแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ราชว
ในนี้เหรอ ตรงไหนอ่ะ กลับวันนี้ครับ กลับวันนี้เนาะ จ้า จอดไหนอะฮะ เราจะเอาไปแต่ของที่จำเป็นนะครับ ดูแล้วจำเป็นเกือบหมด โอเค ค่าฝากรถสี่สิบบาทนะครับ ครับผม กลับวันนี้ครับ กลับวันนี้ครับ ซื้อตั๋วตรงไหนอ่ะ
ไม่มีตั๋วค่ะ ถ้าจะไปก็คือไปจ่ายเงินที่หน้าเรือแล้วก็ขึ้นเรือได้เลยค่ะคนละสามสิบบาท
อ๋อครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ถ้าเด็กต่ำกว่าเก้าสิบเซนฟรีค่ะ มีหมอชนะหรือยังจ๊ะ
หมอชนะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
เปิดให้ดูหนะคะได้แจกคนสีเขียวไหมคะ
นี่นะครับตารางเดินเรือเกาะล้าน ก่อนจะข้ามไปนี่เขาให้โหลดแอปหมอชนะก่อนไม่งั้นเขาไม่ให้ไป วัดสั้น ฮู้ฮู้ หลงพัทยา เรือใช้เวลาประมาณ ห้าสิบนาที ไม่ใช่ครึ่งชั่วโมงนะครับสรุปแล้วใช้เวลาไปห้าสิบนาที ตอนนี้เราก็มาถึง แล้วแหละ แล้วยังไงต่อ น้ำใสมากเลยครับเพื่อนๆเล่นตรงนี้ก็ได้มา <laughs> ไม่ต้องไปไกลเราก็รอขึ้นเรือกลับ เล่นที่ท่าเรือนี่แหละ
อุณหภูมิร่างกายปกติ
สามสิบหกจุดสี่นะครับ มันคือปุยนั่นเอง ถึงแล้วครับจุดหมายแรกของเราเดี๋ยวต้องเช็คอินที่นี่ก่อน สามบาทสี่บาท สองแถวมาลงที่ท่าหน้าบ้านนะครับ เขาบอกว่าท่าเรือเดินไปเรื่อยๆเดินไปถึงไหนวะ มันเป็นซอกเป็นซอย มาทางไหนวะ ทางนี้มั้ง
แวะไปในโซนของหมู่บ้านนะครับ กินข้าวกินปลากันเรียบร้อยแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อโดยรถสองแถวมุ่งหน้าสู่หาดต่อไป
แล้วที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือหาดแสมนะครับ ลุงบอกว่า หาดเทียนเดินไว้ก็ได้อีกหน่อยเดียวตรงนู้น ที่แรกนั่งรถมาว่าจะไปลงหาดเทียน แต่ถึงนี่ก่อนแวะก่อน ดูดิ มันร้อนมากเลยอะ โต๊ะเก้าอี้อะไรก็ไม่มี ผมคิดว่าเขาคงรอเสาร์อาทิตย์วันหยุด อะไรอย่างนี้ ถึงจะกางเตียงเพราะไม่มีเตียงกลางเลย อันนี้คือ มันสุดทางอ่ะ ลุงคงไม่ได้หมายให้ฉันเดินไปทางนี้หรอกนะ จนถึงหาดเทียน ใช่ไหม โอ้โนไม่ ฉันว่ามันจะมีทางอื่นที่ดีกว่านี้ เหลือบันไดอีกกี่ขั้นที่ฉันต้องก้าวไป มันก็ใกล้จะถึงเต็มทีแล้ว มันทำให้ฉันนึกถึงภูกระดึงขึ้นมาทันที คือมันร้อนมากเลยนะฉันขอบอก ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีน้ำดื่มติดขึ้นมาด้วยเนี่ย คุณอาจจะ ต้องกินเหงื่อตัวเองแทน ทางอะไรของลุงวันเนี้ย ไปทางไหนต่อ หาดเทียนอันเงียบเหงา ดูจากสถานการณ์ตอนนี้ น้ำทะเลน่าจะลง เนื่องจากว่าเป็นวัน ข้างแรมนั่นเองนะฮะ ดิวดิว ร้อนมากมาย เฮ้ยดอบี้ ดอบี้ช่วยบอกทางฉันหน่อยฉันควรจะไปทางซ้ายหรือทางขวา ดอบี้ไม่ตอบ ดูซากอารยธรรมสิ่งปลูกสร้างพวกนี้สิ เยี่ยมเลย รู้ไหมว่า ทรัพยากรที่ถูกขนขึ้นมาบนเกาะนี้มันทำให้ เกาะมีน้ำหนักมากขึ้นแล้วมันก็จะจมลงทะเลอย่างรวดเร็ว ว้าว ในขณะที่มอเตอร์ไซค์ที่จอดเรียงราย ของผู้ที่มาเที่ยวแล้วก็เช่าขี่ เพียงสองร้อยบาท แต่ฉัน ต้องนั่งรอรถสองแถว นึกว่านั่งอยู่ในป่าช้าเถอะ
และในความโชคร้ายนั่นเองก็ยังมีโชคดีหลงเหลืออยู่บ้าง มีพี่วินใจดีขับผ่านมาดีถามว่าจะไปไหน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  เราก็เลยได้ออก จากตรงนั้นนะครับ หลังจากนั่งรอมาเกือบหนึ่งชั่วโมง
กลับมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง เหมือนว่า จะชุกชุมด้วยผู้คนและการจราจร มากมายทั้งของกินและหาด ก็ควรจะสถิตอยู่ตรงนี้แหละ นักท่องเที่ยวมาหมด แต่ผมจะเดินไปทางนู้น
ท่าเรือบนเกาะล้านนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสองท่าก็คือท่าหน้าบ้านกับท่าหาดตาแหวนนะครับ แล้วก็ท่านี้จะเป็นที่ที่เราลงเรือครั้งแรกนะครับ และถ้าใครมาลงเรือท่านี้แล้วก็จงปักหลักอยู่ที่นี่เถอะครับ เพราะว่าอุดมไปด้วยของกินนานาแล้วก็ผู้คนแล้วก็อำนวยความสะดวกมากมายไม่ต้องไปท่าไหนแล้วนะฮะ ท้ายที่สุดของเราวันนี้ก็คงจะจบลงที่หาดสังวาน เพราะว่าดูเวลาแล้วก็คงจะเหมาะสมกับการที่เราจะลงดำน้ำที่นี่นะฮะ มุดน้ำกันจนหมดแรงแทบไม่มีแรงเดิน ต้องเติมพลังก่อนกลับซะหน่อยครับ มาทะเลทั้งทีขาดไม่ได้ก็คืออาหารทะเล มื้อนี้เรายกให้ผัดกะเพราไก่ไข่ดาวครับ ส่วนสำหรับเที่ยวเรือในตอนเย็นนะครับท่าเรือหาดตาแหวน เรือเที่ยวสุดท้ายจะหมดที่ห้าโมง แต่ถ้าเกิดว่าเรากลับที่ท่าหน้าบ้าน เรือเที่ยวสุดท้ายจะอยู่ที่หกโมงตามตารางเดินเรือนะครับ แต่ในช่วงนี้สถานการณ์แบบเรืออาจจะออกช้าหน่อย เพราะว่านักท่องเที่ยวน้อย คนน้อยนะครับ จะไม่คุ้มค่าน้ำมัน อาจมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อความเหมาะสมนะครับสำหรับผมเรือเที่ยวนี้นั่งรอกันตั้งแต่บ่ายสามโมงกันเลยทีเดียว รวบยอดไปออกตอนห้าโมงเย็นทีเดียวนะฮะ แต่ถ้าใครไม่อยากรอเนี่ยเขาก็มีสปีดโบ๊ทไว้บริการสำหรับผมยังไงก็ได้ วันนี้ก็ไม่ได้รีบอะไร ชิลๆ สำหรับคนอื่นอาจจะเป็นเรื่องแปลก แต่สำหรับผมการเที่ยวคนเดียว ไปไหนมาไหนคนเดียว มันไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับ มีเพื่อนก็ดี สนุกคนละแบบ ผมบอกไม่ถูก แต่ถ้าคุณอยากรู้ลองได้นะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ สถานการณ์ก็ไม่ค่อยแน่นอน โควิดปุบปุบโผล่อยากเที่ยวไหน ก็ติดตามรีวิวกันแบบเรียลไทม์เลยทีเดียว ท้ายที่สุดนี้ ก็ขอให้สนุกกับทุกการเดินทางของคุณนะครับ